Person who is okay with being alone is a powerful person นะคะคนที่โอเคกับการอยู่คนเดียวเป็นคนที่มีอำนาจนะคะคำว่าโอเคนั่นก็คือว่าสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะมีความสนุกสนานและไม่เหงาไม่กลัวนะคะแล้วก็นะคะมีกิจกรรมธุรกิจหน้าที่การงานหรือการ create สร้างสรรค์อย่างไม่เลิกไม่ใช่อยู่คนเดียวนะคะคิดสละตะและก็คิดทางด้านไม่ดีนะคะโรคซึมเศร้าจะถามหา ดังนั้นแต่ถ้าอยู่คนเดียวนะคะในโลกส่วนตัวมีการที่ affirmation นะคะในเรื่องราวสิ่งที่ปรารถนาและต้องการ มันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่นะคะสร้างพลังงานดีๆ ให้กับชีวิตมีจุดหมายปลายทางและมีความชัดเจนจะนะคะออกจากโลกส่วนตัวเพื่อที่จะมาอยู่กับสังคมให้เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน แต่นะคะยังคงมั่นคงอยู่ในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการนั่นแหละที่เขาเรียกว่าคนที่ทรงพลังในชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะ